สมาธิมีสองอย่างนะสมาธิโลกีก็คือเวลานิ่งก็นิ่งออกมาก็เที่ยวเที่ยวแล้วก็นิ่งนิ่งแล้วก็เที่ยวเที่ยวแล้วก็นิ่งนิ่งนะเขาเรียกสมาธิเที่ยวนะเขาเรียกว่าโลกีเที่ยวไปตามโลกแต่สมาธิของพระยาเจ้าไม่เป็นแบบนั้นเป็นสมาธิไม่เที่ยวเวลาเข้าสมาธิก็นิ่งออกมาก็อยู่กับตัวเองตัวเองก็สมาธิสมาธิกับตัวเองเที่ยวไม่มีเพราะอะไรที่เที่ยวไม่มีเพราะกามมันหมดกามนี่เองทำให้เราเที่ยวกามนี่มีสองกามนะกามหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหญิงเรื่องชายอันนั้นเขาเรียกว่ากามมาราคะกามอันหนึ่งเนี่ยไม่เกี่ยวกับหญิงชายเกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย มันเป็นกามคุณห้าเช่นดูหนังฟังเพลงแล้วก็ไปทานอาหารบ้างดูหนังฟังเพลงการละเล่นต่างๆหรือ สนุกสนานไปตามภาษานั่นแหละ จิตออกนอกหมดเลยพวกนี้อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่หญิงชายแต่มันเป็นกามชนิดหนึ่ง ทั้งสองกามเนี่ยฆ่าให้หมดเลยฆ่ามันตายพร้อมกันมันมีอยู่ก็มีอยู่พร้อมกันมันเป็นตระกูลจิตออกนอกจิตพวกนี้ตระกูลที่จิตออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นตระกูลของกามหมดเลย เขาเรียกว่ากามภพเราท่านทั้งหลายที่มาเกิดในโลกนี้เนี่ย เรามาเกิดในภพของกามภพ มนุษย์เรานี่กามภพนะ มนุษย์กับเทวดานี่เขาเรียกว่ากามภพ คนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ยคิดแบบเดียวกันหมดเลย หมายถึงว่าเขาคัดเกรดมาแล้ว คัดเกรดที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยทุกมนุษย์ทุกคนคิดแบบนี้หมดเลยจิตออกนอกหมด จิตออกทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจตลอดเลยไม่หยุดเลย ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลย แสดงว่าเขาคัดสรรมาแล้วที่มาเกิดในกามภพนี้ จิตประเภทนี้มาเกิดที่นี่หมดเลย ก็เลยมนุษย์ทุกคนเหมือนกันหมด นะ รู้เลยว่านี่เรากามภพ แต่อริยมรรคมีองค์8เนี่ยการเห็นตัวเองเนี่ย ดึงจิตของเราออกจากระบบนี้ออกได้ ดึงจิตของเราออกจากระบบนี้ ไม่หวนกลับออกไปได้ นั่นคืออานุภาพของการประพฤติปฏิบัติที่เห็นตัวเอง กลายเป็นว่าจิตของเราเนี่ยไม่ไปเที่ยวหาใครแล้วอยู่กับตัวเองเท่านั้น อยู่กับตัวเองเนี่ยไม่มีความแล้วก็มีความสุขขึ้นมาเรียกว่าเนกขมสุข แต่เราไปอยู่กับคนอื่นเรียกว่ากามสุข ซึ่งกามสุขเนี่ย ทำลายไปแล้ว เหลือแต่เนกขมสุข นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ว่า เราสามารถจะ ย้ายจิตเราจากคนอื่นมาอยู่กับตัวเองได้สำเร็จ นั่นคือชัยชนะ วันวันหนึ่งจิตเรากับตัวเองไม่แยกกันเลย ตัวอยู่ตรงไหนจิตอยู่ตรงนั้น จิตอยู่ตรงไหนตัวอยู่ตรงนั้น เป็นได้ยังไง นะ ปกติแล้วคนเราเนี่ยตัวอยู่ตรงนี้จิตอยู่โน่นไหนไม่รู้ตัวอยู่โน่นใจอยู่นี่ใจไปทั่วเลย ไม่อยู่กับตัวหรอก อันนี้มันเป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติแสดงว่าคนฝึกเนี่ยมันมีผลจริง คนไม่ฝึกเนี่ยไม่มีผลไม่จริง มันไม่มีผลอะไร แสดงว่าคนฝึกเนี่ยมันมีอิทธิพลได้ คนเราก็ฝึกกันทั้งนั้นนะ เราคิดดูสิว่าเราเกิดมาเนี่ย เราก็ฝึกกันตลอด แต่มันไปฝึกทางโลกกัน ฝึกตั้งแต่อนุบาลแล้วนะฝึกอ่านออกเขียนได้ ฝึกโน่นฝึกนี่ฝึกนักกีฬาฝึก อ่านเขียนต่างๆเรียนรู้วิชาต่างฝึกฝนทั้งนั้น ไม่ฝึกมันรู้อะไรไม่ได้ เราก็ฝึกนะแต่เราฝึกไปทางโลก ก็ได้ความเป็นโลกไป ความเป็นธรรมไม่ได้ฝึก ความรู้ของเรานั้นก็เลยว่า รู้ไปตามโลกแต่ทางธรรม อ่อนเหลือเกินนะ อ่อนเหลือเกิน ฉะนั้นการฝึกของเรานั้นมีอิทธิพลมีผลจริงๆ ฝึกยังไงล่ะฝึกสี่อย่างที่อาตมาเคยพูดว่าหนึ่งเราต้องตัดจิตของเราไม่ให้ไปถึงใคร ไม่ต้องไปหาใคร สองเราจะนำจิตของเรามาดูตัวเองให้เห็น ด้วยอุบาย เห็นตัวเองเป็นอสุภะเห็นตัวเองเป็นหนอนบ้างเป็นเน่าเป็นอืดไป สามเราจะเห็นตัวเองไว้แล้วอย่าให้หายให้เป็นเครื่องอยู่ อยู่ตัวเอง ให้อยู่ที่นี่ให้ได้ สี่ก็คือปิดหูปิดตา แล้วเราอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยเราจะไม่หวนกลับไปอยู่คนอื่นอีกเลยนะ ทำไมเราไม่หวนกลับไป เพราะเราไม่มีกาม นะ เวลาคนเห็นตัวเองมากๆเนี่ยมันก็จะเบื่อหน่ายตัวเองก็เบื่อหน่ายผู้อื่นเบื่อหญิงเบื่อชาย ความเป็นหญิงเป็นชายก็หมดไป เมื่อหมดไปมันก็ไม่มีแก่ใจที่จะคิดนั่นเอง ไม่มีแก่ใจที่จะไปอยู่กับคนอื่นก็เลยอยู่กับตัวเองไป การอยู่กับตัวเองนั้นเป็นสมาธิชนิดหนึ่ง นะ การที่อยู่ตัวเองเป็นสมาธิชนิดหนึ่ง เป็นสมาธิอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าญาณหรือญาณทัศนะ นะ สมาธิที่เราดูลมนั่นแหละเขาเรียกว่าฌานเอาจิตดูจิต แต่สมาธิอย่างนี้เขาเรียกว่าสมาธิเอาจิตดูกายเรียกว่า ญาณทัศนะ เมื่อเราเห็นกายแจ้งแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นถึงพระอนาคามี นะ เป็นพระอนาคามีเราก็จะมีความสุขมาก สงัดจากกามสงัดจากกุศล ซึ่งคนประเภทนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตายลงไปเนี่ย จะไม่กลับมาเป็นมนุษย์และก็เทวดา จะไปเกิดที่พรหมโลก นะถ้าเกิดเป็นพระอนาคามีนะ ไม่มาเกิดมนุษย์และเทวดา ทำไมล่ะมนุษย์ก็มีกามเทวดาก็มีกามแต่ตัวเองไม่มีจะไปเกิดเขาทำไม ไปเกิดกับใครได้ ไปเกิดจาก คือคนที่มาเกิดมนุษย์และเทวดาคนเขาคัดสรรมาแล้วคนมีกาม มาเกิด นะ แต่ตัวเองไม่มีกามจึงเกิดไม่ได้ ไปเกิดที่พระพรหม พรหมนั้นก็เรียกพรหมสุทธาวาส พรหมไม่มีกาม แต่มีพรหมมีกามมีอยู่นะ พรหมนี่มีสองพรหมนะพรหมที่มีกามกับพรหมที่ไม่มีกาม พรหมมีกามทั้งหลายเนี่ยเป็นพรหมโลกี นะ พรหมที่เป็น อนาคามีไปแล้วเนี่ยสุทธาวาสเนี่ยเป็นพรหมโลกุตระ อันนี้เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ว่าการฝึกจิตนั้นมีผล ทำให้เราเนี่ยมีผลจริงๆเมื่อเราฝึกจิตของเรานั้นมีผลอย่างนี้เนี่ย จิตของเราก็กลายว่า วันวันหนึ่งอยู่กับตัวเองไปเราก็จะเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางคืนกลางวัน ความเห็นนั้นไม่มีดับนะ ไม่มีดับเลย ตลอดชีวิต จะดับอีกทีก็คือวันตาย แสดงว่าภารกิจนี้ทำแล้วจบ นะ ทำแล้วจบลง คือภารกิจอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเกิดเราว่า เราทำแล้วไม่จบเนี่ยเป็นภารกิจที่ทำแล้วไม่มีผลอะไร แต่ทำแล้วจบนั้นภารกิจนั้นจะมีผล โยมเคยสงสัยไหมว่าทำไมเรานึกถึงคนอื่นได้แต่ทำไมนึกถึงตัวเองไม่ได้ เคยสงสัยไหมการที่เรานึกคนอื่นได้เพราะเราเคยทำบ่อยมันจึงชำนาญนะชำนาญมากเลยนะ ขนาดนั่งรถสวนกันเนี่ยเห็นกันวินาทีเดียวจำเขาได้แล้ว นะจำเขาได้แล้วแต่เห็นตัวเองเนี่ยมองทั้งวันไม่เห็นสักที ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่เคยทำไงเป็นนั้นว่าเรานึกถึงคนอื่นง่ายดายเนี่ยเพราะเราทำประจำจึงคล่องแคล่วชำนิชำนาญการที่เรานึกตัวเองไม่เห็นทันทีเนี่ยเพราะเราไม่ชำนาญเลย เราจะเปลี่ยนกันไหมล่ะว่าไอ้ที่ชำนาญน่ะละซะ อันที่ไม่ชำนาญให้ชำนาญขึ้นมาดิเดี๋ยวเราก็จะเห็นตัวเองได้ ก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะ การที่เราเห็นตัวเองนั้นเป็นความชำนาญ ฝึกจนชำนาญนะ เมื่อชำนาญแล้วเนี่ยเราก็อยู่กับตัวเองไปตลอดทั้งกลางคืนกลางวันยืนเดินนั่งนอน เราก็จะเห็นตัวเองทั้งวันทั้งคืน เราก็จะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาทั้งกลางคืนกลางวันยืนเดินนั่งนอน วันวันหนึ่งก็มีตัวเองเป็นเครื่องอยู่เรียกว่าเนคขมสุข ตอนนี้พระพุทธเจ้าก็กล่าวถึงว่า คนคนนี้เนี่ย ทิ้งกามสุขแล้ว แล้วก็ไปไขว่คว้าเนคขมสุขไว้ เห็นว่า เนคขมสุขนั้นเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่ากาม หมายถึงว่า กามนั้นสุขน้อยกว่า เนคขมะสุขมากกว่า แต่ทีนี้พระเจ้าเห็นว่าเนคขมะสุขนั้น เราบริบูรณ์แล้ว หลังจากนั้นแล้วเนี่ย พระเจ้าสอนให้ พระทั้งหลายเนี่ยได้ทำสมาธิฌานขึ้นมา ซึ่งสมาธิฌานเนี่ยเป็นความสุขยิ่งกว่าเนคขมะ อีก เราว่าเนคขมะว่าสุขแล้วนะฌานยิ่งกว่านั้นอีก พุทธเจ้าสอนให้ทำ นะก็เลยว่าหลังจากที่เราเห็นตัวเองแล้วเนี่ยบริบูรณ์แล้วเนี่ยเราเป็นเนคขมะสุขแล้วเนี่ย แล้วก็ทำฌานขึ้นมา เมื่อจิตของเราเนี่ยเข้าปฐมฌานทุติยฌานจตุตฌานจตุตฌานถึงอรูปฌานได้ เราจะพบว่าฌานนั้นเป็นความสุขยิ่งกว่าเนคขมะ นะ ที่เราไม่เคยพบเจอว่าสุขที่ยิ่งเนคขมะยังมีอยู่หรือ มีอยู่ ก็คือ การเข้าฌานนั่นเอง การที่ให้พระยาเจ้าทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ในฌานอย่างนั้นเนี่ย เพื่อจะให้ตัวเองนั้นห่างจากกาม ให้มากกว่าเดิม ท่านจึงกล่าวว่าฌานทั้งหมดเป็นสุขวิหารธรรมในปัจจุบัน หมายถึงว่าเป็นความสุขชนิดหนึ่งของพระยาเจ้าทั้งหลาย ในปัจจุบัน คำว่าในปัจจุบันเนี่ย พูดไปทำไม ต้องมีความหมาย นะ เราจะไปอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยเราจะเห็นคำว่าในปัจจุบันหรือในทิฏฐิธรรม นะ ก็แปลมาแล้วก็คือในปัจจุบันนั้น ต้องมีความหมาย ก็หมายถึงว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถจะเข้าไปอยู่ในฌานได้ตลอด บางวางก็เข้าฌานไป เสวยความสุขอันนั้น ว่างๆก็เข้าฌานไปแล้วก็ออกมาก็อยู่กับตัวเอง เข้าสมาธิ ฌานแล้วก็ออกมาอยู่ตัวเองตัวเองกับสมาธิสมาธิกับตัวเอง อันนี้ก็คือว่าที่อยู่ของพระอริยเจ้าก็คือสมาธิกับ ตัวเองตัวเองกับสมาธิไม่มีผู้อื่นนะ ไม่มีผู้อื่น ทีนี้การเข้าฌานเนี่ยทำให้เรามีความสุขมาก มากเลย การเข้าฌานเนี่ยทำให้เรามีความสุขมาก ก็จริงนะแต่ให้สุขในปัจจุบัน ส่วนเวลาในเราจะตายเนี่ยเวลาเราจะตายเนี่ย ให้ทิ้งซะอย่าเข้าไปอยู่ในฌาน หมายถึงว่าอนาคตเนี่ยไม่ควรออกไป สุขในเฉพาะปัจจุบันเท่านั้น ปัจจุบันก็หมายถึงว่าเรามีชีวิตอยู่ เราเสวยความสุขนั้นได้ แต่เวลาเราจะตายเนี่ยให้ออกจากฌานซะ อย่าไปอยู่ ให้ตายคาร่างตัวเอง เพราะร่างกายเราทำไว้แล้วนี่ การพิจารณากายเราอบรมไว้แล้ว ให้มาตายคาภาพตัวเองนี่ ทำไมล่ะถ้าเราตายคาฌานเนี่ยเราจะต้องไปเกิดสุทธาวาส เพราะฌานเนี่ยมันเป็นของพระพรหม ถึงแม้ว่าเราจะหมดกาม แต่พรหมที่ไม่มีกามก็คือสุทธาวาส เราก็จะไปเกิดที่นั่นอีก แสดงว่าพระเจ้าสอนให้ทำและก็สอนให้ละ ทำเพื่อความสุขในปัจจุบัน แต่นั่นมันเป็นเรื่องของ เรายังไม่ตายก็ไปพรหมโลกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เรายังไม่ตายก็ไปพรหมโลกไม่ได้ แต่จะตายแล้วไปได้เราก็ไม่ไปก็ควรจะออกซะ เมื่อจะตายแล้วเราไปพรหมโลกไม่ได้เราออกจากสมาธิฌานนั้นก็ตายคาภาพตัวเอง การตายคาภาพตัวเองนั้นทำให้เรานั้น <coughs> ไปนิพพานเลย เวลาเราตายปุ๊บเนี่ยภาพเราก็หายวับเลย ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะตายในฌานเนี่ยเพราะว่าในฌานมันไม่ปวด มันมีความสุข เวลาตายคาร่างตัวเองมันจะปวด เพราะคนจะตายมันก็ปวดสินะ แต่ทีนี้ปวดก็ต้องทนเอาหน่อย นะ เดี๋ยวความตายเราก็จะมาตัดความปวดนั้นไป เราไม่ให้ฌานมาตัดความปวดไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะตายเราก็มาตายคาภาพตัวเอง ก็อันเป็นว่านิพพาน นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสังโยชน์เบื้องบน อันนี้จะมาได้มาพูดถึงเรื่องว่าเราเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ของจิตเรา ว่าที่อยู่เก่านั้นไม่ดีเลย มันมีแต่เรื่องความวุ่นวาย ที่อยู่ใหม่นั้นเราจะอยู่กับตัวเองเท่านั้นเราจะไม่อยู่ที่ใครๆวันวันหนึ่งเราจะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาทั้งกลางคืนกลางวันยืนเดินนั่งนอนเราจะอยู่กับตัวเองเท่านั้น อยู่คนอื่นมาเยอะแล้วอะ เยอะไหมล่ะ เราจะตายคาคนอื่นเลย ทุกคนตายคาคนอื่นหมดเนี่ยอยู่เขามัน หมายถึงว่า เราเนี่ยจะอยู่เขาจนตายเลย อยู่เขาตลอดเลยทุกวันเนี่ยเพราะเราไปหลงเขานั่นเอง ไปรักเขาชอบเขาชังเขานั่นเอง นะ จิตเรามันเป็นอย่างนั้น เขาให้ตามาเราก็ใช้กันแหลกลานเขาให้หูมาก็ใช้ไป ไปหาเขาหมดเลย ตอนนี้กู้ยากแล้วทีเนี่ยกู้ยากเลยดึงมามันก็จะมา มันแน่นเหนียวเลย เราจะดึงจิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะ ดึงมามันก็จะดีดกลับนั่นแหละดึงมาก็จะยืดไปกลับยืดไปที่เดิมมัน เราต้องสู้ไปจนกว่าเราจะชนะนะ แล้วชนะได้ด้วยนะ แล้วกลายเป็นว่าเราสามารถจะชนะ วิธีนี้ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการทำภารกิจของพุทธศาสนาของเรา ก็จบกัน นะก็ ต้องมรรคนั่นเอง ถ้าไม่มีมรรคแล้วไปไม่ได้จริงๆนะสมาธิไปไม่ได้หรอก อย่าคิดนะว่าสมาธินั้นจะทำให้กิเลสมันหมด เป็นสมาธิเที่ยว มันไม่หมดหรอก อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าการทำความเพียรของคนเราแต่ละคนในโลกนี้เนี่ย ไม่เหมือนกัน เราไปที่ไหนที่ไหนก็สอนสมาธิกันหมดเลย ไม่มีใครสอนมรรคเลย ถึงขืนเอามาสอนนะไปไม่เป็นหรอกถ้าไม่เคยอบรม มรรคเนี่ยเขาก็อ่านได้ นะจำได้แต่มันเป็นการลักษณะอ่านมาจำมา มันไปไม่ได้หรอก <coughs> เขาสอนสมาธิกันหมดอ่ะ ฉะนั้นสมาธิเนี่ย มันไปนิพพานไม่ได้ มันฆ่ากิเลสไปได้ นะ สมาธิก็นิดเดียวเอง นั่งเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมง นะ วันหนึ่ง2 ชั่วโมงจะไปสู้อะไรได้ แต่อันนี้ความสงบนี่24 ชั่วโมง นะเป็นความสงบที่ยิ่งใหญ่กว่า เราจึงว่าการอบรมมรรคนั้นเป็นความจำเป็นของทุกคนที่จะต้องอบรม การอบรมมรรคนั้นเราจะต้องทำให้เกิดขึ้น <coughs> การอบรมมรรคนั้น เราสมควรที่เราจะต้องทำ ถ้าไม่ทำแล้วไม่ได้นะจึงว่ามรรคนั้นเป็นทางออกของเรื่องนี้ พระยาเจ้าทั้งหลายท่านก็อาศัยมรรคนี่แหละ มรรคเนี่ยใครๆก็พูดได้นะแต่คนจะรู้จักรายละเอียดหรือเปล่านั้น มันแล้วแต่ ใครจะเข้าใจ นะ ถ้าเราจะจำง่ายๆก็คือว่ามรรคก็คือการเอาจิตมาดูตัว เอาจิตดูกายเป็นมรรค จิตดูจิตเป็นฌาน จิตดูกายเป็นญาณญาณนั่นแหละคือมรรคนะ มรรคก็คือเดินทางเส้นใหม่นั่นเอง จิตดูจิตเนี่ยมันเป็นทางเส้นเก่าอยู่ นะ จิตมันไปทางเส้นเก่าเราไปดูมันเฉยๆ มันก็ละกลายเป็นว่า เราไปดูในทางเส้นเก่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราทุกคนจะต้องมีการฝึกหัด ถ้าเราไม่ฝึกไม่หัดไม่ขัดไม่เกลามันก็ไปไม่ได้ ฉะนั้นจึงว่าเราทุกคนเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ นะที่อยู่เก่าไม่ไหวนะมีแต่คิดไม่เลิกไม่ลา ไปอยู่เขาจน ดึงจิตเรากลับไม่ได้ นะ เราต้องตายขาเขาแน่นอนต้องไปเกิดอีกนะ